เช้าวันต่อมาหลังจากตื่นนอน กัปตันมิเคลเซนได้แสดงเคล็ดลับการทำให้รถลากเลื่อนวิ่งได้เร็วขึ้น โดยการนำน้ำอุ่นมาเทราดที่ล้อเลื่อน สิ่งนั้นจะทำให้เกิดน้ำแข็งบางๆ เมื่อถูกลากจะสไลด์ได้ไวขึ้นไม่ฝืด จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ จนกระทั่งสุนัขได้กลิ่นอายของแผ่นดินทำให้พวกมันเร่งความเร็วขึ้นจนทำให้อีวานเซนตกจากรถลากเลื่อน แต่โชคดีที่เขาคว้าเชือกไว้ได้ทัน แต่ทว่าเขาก็ไม่อาจหยุดสุนัขได้จนเสียการควบคุม และรถลากเลื่อนนั้นก็ได้ตกไปในเหวเล็กๆที่อยู่ในเมืองดาบียอนสุนัขจ่าฝูงผู้นำรถลากของเขา อีวานเซนได้ตั้งชื่อให้ ก่อนจะเห็นว่ามันกำลังห้อยอยู่กับเชือกรถลาก ระหว่างที่กำลังจะตกไปในเหว กัปตันมิคาเซนและอีวานเซนพร้อมทำการช่วยเหลือมันทันที เขาพยายามดึงบียอนขึ้นมา แต่ทว่าเชือกนั้นก็ได้ขาดหลุดออกไป จนในที่สุดบียอนก็ตกลงสู่พื้นข้างล่าง หลังจากนั้นอีวานเซนก็กลับมานับความเสียหายที่เกิดขึ้น เขาพบว่าอาหารสุนัขได้หายไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงข้าวของเครื่องใช้สำคัญที่ตกลงไปในเหวนั้น ก่อนจะตัดสินใจตั้งแคมป์ในคืนนี้